สวัสดีครับ ผม GM_ZunGeeD นะครับนะวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอหนึ่งตัวครับ ซึ่งน้องๆหลายท่านอาจจะไม่ค่อย เรียกว่าอะไรอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ายังไม่รู้ถึงความจำเป็นของการใช้งานของตัวนี้นะฮะซึ่งวันนี้ครับจะมาแนะนำให้น้องๆทุกคนได้ทราบกันเลยนะครับ นั่นก็คือนี่ครับผม นี่ ถามว่าข้างในมีอะไร ผมแกะออกมาแล้วนะฮะนั่นก็คือตัวเมาส์บันจี้นะครับ ชื่อว่า Centurion นะครับนะหรือไอ้แมงป่องฮะน่าจะเหมือนแมงป่องนะเออนะครับเป็น Centurion นะฮะหน้าตาแบบนี้ครับ ดูข้างหลังครับ นี่ครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นเมาส์บันจี้นะครับ ถามว่าเมาส์บันจี้เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ ก็บอกเลยว่าเอาไว้ถนอมสายเมาส์ครับ เพื่อว่าเวลาสำหรับน้องๆที่เป็นเกมเมอร์นะครับ โดยเฉพาะ เอฟ พี เอส นะฮะ การใช้งานเมาส์เนี่ย เวลาเราต่อจากคอมขึ้นมาจากบนโต๊ะเนี่ยครับ การเสียดสีของสายเมาส์อ่ะ มันจะทำให้สายเมาส์ขาดหรืองอหรือขาดข้างในได้ครับทำให้เมาส์เราพังได้ไวครับ ซึ่งถ้าเรามีตัวเมาส์บันจี้ตัวนี้ครับ มันจะช่วยให้ ถนอมสายของเมาส์ฮะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยใน ในการ control เวลาเราลากเมาส์เนี่ยไม่ติดขัด อย่างเช่นถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้เนี่ย เคยน้องๆเคยไปเล่นตามร้านเกมหรือตาม ร้านทั่วไปอะไรเงี้ยตามบ้านก็ได้ที่น้องๆไม่มีเมาส์บันจี้เนี่ยเวลาน้องๆลากสายเมาส์เวลาเล่นเล่น เอฟ พี เอส อย่างเช่นเล่นเกม Point Blank หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเวลาหันหน้าสะบัดบ่อยๆเนี่ยปรากฏว่ามันติดกับขอบโต๊ะ หรือติดกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้สายเมาส์เราสะบัดได้ไม่สุดปรากฏว่าพอเรากระชากแรงๆเนี่ยครับกลายเป็นว่าทำให้เมาส์เราขาด เมาส์เราแบบเคยรู้สึกไหมเวลาเล่นๆอยู่แล้วเมาส์ไฟดับอะไรเงี้ยอันนี้ก็มีผลอย่างหนึ่งครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับสามารถช่วยได้ครับผมนะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าช่วยยังไงนะครับ ส่วนในกล่องนี้นะฮะที่เห็นว่างเปล่านี้คือเอาแกะออกมาแล้วนะฮะซึ่งในกล่องครับจะมีนี่ครับผมเคเบิล ยู เอส บี นะครับ และก็ตัวสำคัญเลยครับไอ้ตัวนี้นี่เองนะ อันนี้เห็นแบบสีอย่างนี้อาจจะ ดูเหมือนว่า ไม่มีอะไรนะครับ แต่บอกเลยว่าน้ำหนักนี่ใช้ได้เลยฮะแน่นอนว่ากระชากนี่ไม่กระเด็นแน่นอน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันมีดียังไงนะครับอ่า ซึ่งในตัวนี้ครับ ขอปรับแป๊บปั๊บนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนั่นก็คือตัวนี้นี่เองครับ ใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวขอต่อต่อสาย ยู เอส บี แป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่งที่เห็นในกล้องนี่ก็จะเป็นคีย์บอร์ด Hercules นะครับนะมาคู่กันครับ เอาละนี่ครับ แยกสายมาแล้ว เสียบ ยู เอส บี ก่อน นี่ครับ พอเสียบ ยู เอส บี ครับ ตัวนี้เป็น ปั๊บ นี่ครับผม โอ้โห ดูไฟครับ สวยงามมากฮะ นี่ครับ พื้นผิวจะเป็นพื้นผิวสีดำด้านครับ และเจ้าจะงอยตัวนี้ฮะ ที่เอาไว้ล็อกสายเมาส์ครับ สามารถถอดออกได้ครับ เวลาเราเอาไว้ใช้เก็บ หรือจะเคลื่อนย้ายหรือจะเอาพกพาไว้เอาไว้ไปแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถถอดออกมาเก็บได้ครับ ตัวนี้จะเป็นยางนิ่มๆครับนะเป็นได้เป็นยางซิลิโคนนะครับ สามารถงอยืดหยุ่นได้ครับ นี่เปรียบเหมือนสปริงเลยฮะ ส่วนตัวนี้ครับเป็นนอกจากจะเป็นตัวเมาส์บันจี้แล้วนะครับ นี่ฮะโลโก้ไฟสีสวยงาม สีส้มสวยงามครับ นอกจากจะเป็นตัวเมาส์บันจี้อย่างที่บอกแล้วครับ ไม่พอฮะ ยังอันเนี้ยมีเขาเรียกว่าอะไร มีคุณสมบัติมากกว่านั้นอีกนะครับ นั่นก็คือ Hub ยู เอส บี ครับ Full Speed สองจุดศูนย์ ครับ ไม่ใช่มีแค่รูเดียวด้วยฮะ มีถึงสี่รูครับ นี่ครับ นี่รูที่สองครับ และด้านหน้าอีกสองรูครับ โอ้โห เป็นไง เวลาเรามี ยู เอส บี เราก็ไม่ต้องก้มมาเสียบ ยู เอส บี ที่เครื่องคอมนะฮะ เราสามารถเสียบจากตรงนี้ได้เลยครับ เนื่องจากว่ามีสายพ่วงต่อกับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะฮะ นั่นก็คือเป็นตัวสายเคเบิลนะครับนะเดี๋ยวผมจะสาธิตการล็อกสายเมาส์ให้ดูครับ อันนี้คือสายเมาส์นะฮะ เวลาเราล็อกครับ เราล็อกมาจากด้านหลังครับ จะมีร่องตามสายอยู่ฮะ มาถึงด้านหน้าตัวนี้ครับ ถามว่าใช้งานยังไงครับ เวลาเราลากเมาส์ครับ เห็นไหมฮะว่าสายด้านหลังส่วนนี้ครับ ส่วนตรงนี้ครับ จะไม่ต้องขยับอะไรมากเลยครับ นะ เอาไว้ถนอมเผื่อว่าเราเราทางบ้านมีคอมอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วพ่วงขึ้นมาจากบนโต๊ะเนี่ย มันจะต้องมีการติดพันกับสายอื่นหรืออะไรอย่างนี้ เวลาเรากระชากแล้วมันสุดเมาส์เนี่ย กลายเป็นว่าตรงปลายสายของเมาส์นะฮะ ปลายสายของตัวเมาส์ตัวนี้ครับ มันอาจจะทำให้ขาดได้นะครับ ดังนั้นใครที่อย่างเวลามีคนซื้อเมาส์ราคาแพงๆหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่อยากจะเสีย ไม่อยากให้เมาส์ตัวเองเสียไวนะฮะ ก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้นะฮะ มาช่วยถนอมนะครับ ทำให้สายพังยากขึ้นนะครับนะ เพราะว่าการใช้งานแน่นอนครับ มันก็ต้องมีการสึกหรอนะครับ มันก็ต้องมีการผุพังกันบ้างนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากจะทำให้มันพังยากกว่าเดิม หรืออยากจะใช้งานได้นานกว่าเดิม น้องๆสามารถใช้ตัวนี้ครับ มาช่วยได้เลยครับ นี่เห็นไหมฮะ การโยกการยืดหยุ่นของ ของเมาส์สมมุติเวลาเราเล่น Point Blank เนี่ยจะจับเป้ามันแม่นทีเคยเจออารมณ์แบบว่ากำลังยิงอยู่เอ้าเมาส์สุดสายพอดีครับยิงไม่ได้โดนยิงกับหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ช่วยให้น้องๆยืดหยุ่นกับการกับส่วนนี้ได้แน่ทำให้ยิงได้มีสมรรถภาพที่ดีทำให้มีคุณสมบัติเขาเรียกว่าอะไรวะ ยิงได้มีเขาเรียกว่าอะไรวะไอสมรรถภาพที่มันดีขึ้นนะครับเออประมาณนั่นแหละบอกบอกถูกบอกผิดนะฮะตื้อๆตันๆนะครับเอาละนี่ฮะมาดูไฟครับนอกจากตรงนี้ครับ นี่ ไฟสวยจริงๆครับดูครับไฟสีส้มครับตามคอนเซปต์ของ Neolution E-Sport ครับ เป็นไง เออไฟสีสวยมากพูดเลย สวยจริงฮะ และไม่พอครับถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันจ้าเกินไปปิดได้ครับ นะ ปิดไฟได้นะฮะไม่ใช่ว่าปิดไม่ได้นะครับ เผื่ออยากประหยัดไฟนะฮะถามว่าปิดตรงไหนปิดตรงนี้ครับมีสวิตช์อยู่ครับเปิดปั๊บนะฮะนี่มีไฟนะครับก็ น้องๆก็อย่างที่บอกครับว่า หาซื้อได้ไม่ยากราคาไม่แพงนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยฮะที่ตามร้านขาย gaming gear ครับนี่ครับ สวยงามฮะขนาดก็ไม่ใหญ่ครับดูครับเทียบกับฝ่ามือของพี่นะฮะ ไม่ใหญ่มากนะครับก็หาซื้อได้ไม่ยากครับผมก็ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับไปซื้อที่นี่เลยครับ Neolution E-Sport Stadium ครับตรงเกษตรนะครับในตลาดอมรพันธ์นะครับเข้าไปไม่กี่เมตรครับเจอแน่นอนครับข้างในก็จะเป็นร้านอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์ gaming gear ของ Neolution และแบรนด์อื่นๆขายเต็มไปหมดเลยครับน้องๆสามารถหาซื้อได้นอกจาก ตัวเมาส์ bungee ตัวนี้แล้วเนี่ยไอที่ชื่อว่า Centurion นะฮะก็ยังสามารถสามารถหาซื้อ คีย์บอร์ดนะครับเมาส์นะครับในผลิตภัณฑ์ของ Neolution E-Sport ยังไม่พอครับหาซื้อเสื้อแจ็คเก็ตได้ด้วยนะครับแล้วก็เสื้อฟอร์มของของทีมแข่งนะครับใครที่ชื่นชอบทีม Neolution E-Sport นะครับมีเพียบครับทั้งของ FIFA ทั้งของ Point Blank นะฮะของ Hon โอ้มีเยอะไปหมดเลยครับน้องสามารถไปหาซื้อได้ที่ Neolution E-Sport Stadium เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวขอตัวไปเกรียนไปดูน้องๆเล่นเกมกันต่อดีกว่านะครับยังไงก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดมีสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวจะเอามา Review ให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ